สวัสดีค่ะ ตรีฮักเกษตรค่ะ คลิปนี้จะพามาเบิ่งลีลาการสับปาล์มของพ่อบ้านช่องตรีฮักเกษตรค่ะพี่น้อง อีกจะคลิปหนึ่งเนาะที่เกี่ยวกับการเฮ็ดสวนปาล์มของเฮานะคะพี่น้อง น้ำจะแช่น้ำจะขังในสวนปาล์มแน่นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ สอง หนึ่ง ลงแล้ว โอ้ย น้ำกระไรพี่น้องเอ้ย นี่ทลายเดียวบ่เขาเชื่อ
ลบลบลบ
ฮะ
ออกมา
โอ้ย เบิ่งลิงเบิ่งลายมันพี่น้อง เด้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 หาลิงหาลายเชื่อเทื่อเดียวพี่น้อง ถ้ามันบ่มีทางปาล์มมันก็ มันก็เห็นขัวมันค่ะพี่น้องเฮาก็สามารถตัดได้ง่ายเนาะเนี่ยน้ำแช่น้ำขังเลย ได้อยู่บ่เท่า
ยังบ่เหลืองแห้งปานใด
ฮะ
บ่เหลืองแห้ง มันยังบ่สมแห้ง
ยังผสมแห้งว่าซั่น ห้องก็คั่นได้มือเดียวบ่ฮะ ได้อยู่บ่นั่น
ให้ผมกันละขันจับ
ฮะ เอาไว้รอบหน้าพี่น้อง ยังบ่สุกเต็มทีเนี่ยค่ะ สองทลายนี่ ไว้รอบหน้า หนึ่งสอง ไป เอา ถุย แตงท่ามทางปาล์มไปน้ำค่ะพี่น้อง นี่เอาจะคือเอาหนึ่ง สองสามเทื่อเดียวค่ะพี่น้อง เทื่อเดียวเท่านั้น ยางน้ำบัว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 เลยค่ะ เจาะ หนึ่งสอง ฮะ หาบ่พอบ่ หนึ่งเทื่อเดียวค่ะพี่น้องเรียบร้อย
เดียวนั่นละ
ฮะ ได้เทื่อเดียวเท่านั้นละมาสั่นพี่น้อง จากหนังแล้วเทื่อเดียว
เอาเอารอบหน้า
ฮะ เมื่อละพี่น้อง
สองอาทิตย์
อีกสองอาทิตย์จังมา ซับไม้เพิ่นว่ะ โอ้ย รอบนี้อ่าจะได้ปาล์มจักโลเฮาก็จังค่อยมาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยตัดไว้แล้วเหลือแต่เก็บค่ะพี่น้อง เหลือแต่เก็บไปใส่รถ เบิ่งน้ำ บาดาลน้ำโยกได้นี่พี่น้อง บ้านผู้ใดยังมีใส่อยู่ ไผบ่เคยใส่ไผบ่เคยเห็น เนี่ยค่ะวิธีการ ใส่ก็คือมันจะมันจะเป็นแรงดันน้ำเนาะพี่น้องเนาะ พอดึงขึ้นนี่ยิ่งดึงขึ้นสูง น้ำมันจะก็จะขึ้นมาหลายแล้วพอเราโยกลงนี่น้ำมันก็จะไหลขึ้นมา ตรงอ่าปลายปากท่อนี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะโยกให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตเบิ่งตรงปลายปากท่อเนี่ยค่ะเราจะโยกหมองนี้เนาะ เนี่ยโยกขึ้นดึงขึ้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะพี่น้อง ยิ่งเขาดึงขึ้นหลายน้ำมันก็จะดูดขึ้นมาหลายนะคะพี่น้อง ตัวนี้ก็คือเฮาไว้สำหรับช่วง หน้าฝนที่เฮาอาจจะเอางัวมาเลี้ยงในสวนปาล์มนะคะ เฮาก็บ่ต้องไปหาหม่องให้งัวกินน้ำ ไกลเลยค่ะพี่น้องนี่เฮ็ดไว้ในสวนปาล์ม นะคะโยกไว้ให้งัวกินได้เลย ง่ายๆเลยนะคะ แต่ก่อนก็คือเฮาใส่ไม้ไผ่เนาะพี่น้องไม้ไผ่ ก็เอาลงลักษณะเดียวกันเนี่ยค่ะ ไม้ไผ่พอปลายไม้ไผ่นี่ก็จะเอาในส่วนของอ่ายางของของล้อรถเนาะ ยางในรถนะคะพี่น้องมาแปะเป็นวงกลมเพื่อให้มันดูดดูดในส่วนของน้ำในท่อนะคะพี่น้องเนี่ยจังปลายตัวนี้มันก็จะมีในส่วนของอ่า ยางในรถคือกันนะคะเฮ็ดเป็นวงกลมเพื่อให้มัน พอดีเฮ็ดพอดีวงพอดีกับในส่วนของท่อนะคะพี่น้องปลายมันนะ เนี่ยมันก็จะออกมาแนวนี้ เขาก็จะเฮ็ดไว้แบบนี้เลยค่ะพี่น้องใส่ได้ตลอดปีเลย เนี่ยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปเก็บปาล์มกันต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ ลีลาการ สับปาล์ม พอเป็นมืออาชีพได้บ่คะพี่น้อง เอาถ้าไล่นี่บ่ได้บ่เท้า เอา ตัวนี้คือจังสมแห้งอยู่ บอกพ่อมาสับตัวนี้เนี่ยผม ฮะ ปลาสุกบังแห้งหนึ่งได้นี่ มึงแน่สุกไอ้สมเต็มทลายหนึ่ง ไว้รอบหน้าอีกสองอาทิตย์มันก็คูทอนแล้ว บ่เห็นบ่ลือจังใด เดี๋ยวมันสมเต็มเต็มทลายหนึ่งเด้พี่น้องนี่เพิ่นว่าเอาไว้รอบหน้าว่าซั่นรอบหน้ามันก็สิคูเบิดทอนแล้ว สงสัยเพิ่นเห็นทลายเดียวพุ่นค่ะซับไว้
สมหรือข้างนอกสมนั่น
ฮะ นี่เด้ มันสมเบิดแล้วเด้นี่
แม่นบอกไปลงที่นี่
อืม ลงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอา
นั่นเขา
แม่น
มันยังเหลืองๆอยู่เลย
เออมันเต็มที่แล้วเด้นั่นรอบหน้าก็มีแต่ขูทอนแล้ว เอาเอา จักเทื่อบัดนี้
เออเอาข้างข้าง
เอา
ล่างมันยังเขียวอยู่
ลีลาหลายแท้ ฮะ แนมไปนี่ก็สมเบิดล่ะ
นี่ข้างล่างมันยังเป็นเขียวอยู่
บ่เขียวเด้อ เชื่อเทื่อเดียวท่าน ใส่น้ำโป๊ะเลยค่ะพี่น้อง พูด ไว้รอบหน้าก็มีแต่คูถิ่มท่อนแล้ว ก็เบิ่งลีลาการสับปาล์มของพ่อบ้านช่องตรีฮักเกษตรไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะไปเก็บปาล์มใส่ อ่าใส่รถแล้วค่ะพี่น้อง ใกล้จะเที่ยงแล้วหิวข้าวแล้วค่ะ เมื่อแห้งแล้วมื้อนี้ ย่างนี่ก็บัวบัวเมื่อยละค่ะพี่น้อง ท้องก็ห้องจอกจอกล่ะ เขามาเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญ อ่ารับชมแล้วก็อย่าอย่าลืมเบิ่งหนังขายยาให้เด้อแน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ไหนล่ะคนน่ะ ช่องไหนนะเอาขี้หนามอยู่ ช่องตรีฮักเกษตรในเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ